มาเดินเที่ยวตลาดเกษตรมอครับ โอ้ คนเยอะมากเลย แล้วก็มีของกินเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ปลาด้วย โอ้ ปลาสดก็มี
ขอความกรุณาท่านที่กำลังเดินจับจ่ายซื้อของอยู่ในตลาดเกษตรมอนะคะ
อืม
แล้วท่านทานอาหารด้วยเดินด้วย กรุณามานั่งรับประทานอาหารที่บริเวณด้านหน้าตลาดเกษตรมอค่ะ มีที่นั่งบริการทุกท่านนะคะ ขอความกรุณานะคะ งดการเดินรับประทานอาหาร ในขณะที่ท่านเดินจับจ่ายซื้อของเนื่องจากว่าการเดินรับประทานอาหารนั้นท่านเปิดหน้ากากอนามัยนะคะ
นะครับพื้นที่ก็ประมาณโรงยิมใหญ่ๆ เนาะคนเยอะแล้วก็อาหารเยอะ
เราไม่อยากให้ใครที่อยู่ในตลาดเกษตรมอนั้นเปิดหน้ากากอนามัยค่ะ
น่ากินทุกอย่างเลยครับ